สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้ช่างท็อปของเราก็ ตรวจเช็ครถใหม่นะฮะ ใส่ตะกร้าพร้อมนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ ตัว ล้อแม็กสีดำนะครับ Wave หนึ่งสองห้า นี่ปี สองพันยี่สิบหก นี่มีให้เลือกอยู่ สาม รุ่นนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดนะครับ แล้วก็รุ่นล้อแม็กนะฮะ รุ่นล้อแม็กนี่มีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กสีดำ คันนี้นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กสีทองนะครับ ล้อแม็กสีดำนี่ สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ แล้วก็จะมีสตาร์ทเท้านะครับ แต่ถ้ารุ่นล้อแม็กสีทองนะครับ ตัวนั้นก็สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ จะไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ สีขาวใหม่นี่สวยนะครับ นี่ฮะ สีขาวนะ ตัดด้วยเบาะสีเทานะ ตัดด้วยสีดำนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับ เราส่งมอบลูกค้านะครับ อันนี้ครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะฮะ ให้นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ พอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ นี่ฮะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับ ชุดตะกร้าหน้านี่ สามร้อยกว่าบาทนะฮะ สำหรับชุดตะกร้าหน้าของแท้นะฮะ ก็จะมีตะกร้าหน้ากับขายึดนะครับ นี่ฮะ สีขาวนี่สวยนะฮะ มีให้เลือกอยู่ สี่สีนะฮะ ก็จะมีสีขาวนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สีดำนะฮะ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ใส่น้ำมันนะฮะ ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ส่วนราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ เพราะว่าของเราก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะ อัตราประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะ เติม หนึ่ง ลิตรนี่ขับได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับ ยูบอกก็ ใส่ของได้ สิบเจ็ด ลิตรนะฮะ ใส่หมวกกันน็อกได้ หนึ่ง ใบนะครับ ตัว สองพันยี่สิบหก นี่จะไม่มีบล็อกหัวเทียนกับไขควงมาแล้วนะครับ Honda เขาไม่แถมมาแล้วนะครับ เหมือน หนึ่งร้อยสิบ เลยนะฮะ ก็จะไม่มีบล็อกหัวเทียนกับไขควงนะฮะ ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ นี่ฮะ สีขาวนี่สวยนะฮะ ตัวใหม่ก็จะมีทับทิมสะท้อนแสงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กุญแจตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะสำหรับท่านใดสนใจนะฮะ หรือว่าถูกใจในราคาเงินสด หกหมื่นสี่ร้อย บาทก็ สอบถามเข้ามานะฮะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้ เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินผ่อนนะครับ เครดิตดีก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ครั้งงวดนี้ส่งยาวสุดได้ถึง สี่ ปีนะฮะ สี่สิบแปด งวดนะครับ หรือว่าจะเลือกซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะครับ เงินสดก็ หกหมื่นสี่ร้อย บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะฮะสำหรับ เวฟหนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะ สีขาวนะครับ ตัวนี้ตัวรองท็อปนะฮะ ตัวรองท็อปมีสตาร์ทเท้านะครับ เป็นสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ราคา หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะฮะ ถ้าเป็นตัวท็อปนี่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนั้นสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะ ล้อแม็กสีทองนะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีขาวสีนี้สวยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับ หรือว่าสนใจนะฮะรถรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามานะครับ หรือว่าสนใจรถก็สอบถามเข้ามาก็ได้นะครับ หรือว่าจะสอบถามเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ อยู่ข้างสถานีรถไฟนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับ